สวัสดีทุกคนวันนี้นะคะ ปุ้ยจะพาทุกคนนะคะไปที่เทอมินอล21 ค่ะ ดูสิเมนูแซ่บๆแบบนี้นะคะ ไปหาของกินอร่อยๆค่ะ ที่เทอมินอล21 กัน มีมุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะ ร้านอาหารก็หลากหลายค่ะ มีโรงแรมมาเปิด บริการอาหารจีน ราคาพิเศษด้วยนะ แถมอร่อยด้วยทุกคน ใครที่มีโอกาสก็แวะไปกันนะคะ งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์นะคะ ใครที่ยังไม่มีจุดที่ว่าจะไปไหนก็แนะนำไปเที่ยวที่นี่ได้ค่ะ เดินมาได้สักพักแล้วค่ะ เริ่มหิวก็เลยเดินไปดูรอบๆ มีแต่ร้านน่ากินทั้งนั้นเลย แต่ว่าวันนี้มากินที่เบย์มารีน่าค่ะ เมนูนี้เลยค่ะ
มันต้องวัดกำมังวัดหม้อไปด้วยเด้อ
เมนูนี้เรียกว่า หมี่ขาหมู อร่อยมาก กินคำแรกรู้สึกแซ่บสุดๆไปเลยค่ะ ในราคา 55 บาทเอง